ผลงานวันนี้ครับ สองชิ้น สีวลีเนื้อว่านหนึ่ง แล้วก็พระสังกัจจายน์ยุคต้นหนึ่งครับ พระยุคต้นทั้งคู่นะ ทันหลวงพ่อกวยเสกครับ องค์นี้ครับ มีเลี่ยมเดิมนะครับ เลี่ยมเดิมเลย เดี๋ยวผมแกะให้เลยนะครับ เดี๋ยวตัดไปตอนแกะให้เลย นี่นะครับ แกะมาเรียบร้อยแล้ว นี่ ให้ดูเลย แกะมาเรียบร้อยแล้วนะครับ สภาพโดยรวมแล้ว โอ้โห สวยมาก สวยจริงองค์นี้ สวยแล้วแบบ สวยแล้วแบบเก่าด้วยนะครับ เป็นเนื้อว่านนะครับ เป็นพระสีวลีเนื้อว่านนะครับ สภาพสมบูรณ์เลย นี่แกะกรอบให้เรียบร้อยแล้ว สวยเลยนะครับ นี่เดี๋ยวซูมตรง นี่เป็นเนื้อว่านยานะครับ หายากเลยนะ พระยุคต้นปี 2500 นะครับ ประมาณปี 2500 ถึง 2509 หน้าเนื้อชัด ริ้วจีวรชัดเลย สวยจริงองค์นี้ แบบนี้นะครับ ผมแบ่งบูชา 2,500 ครับ องค์นี้แบ่งบูชาไวๆ แล้วกัน สภาพสมบูรณ์ประกันแท้ให้ทุกองค์ องค์นี้นะครับ แบ่งบูชาเอาไว ให้แค่องค์เดียวนะพี่ๆ เอาแค่ 1,900 รวมส่งพอ ไม่มีแล้วนะ ให้แค่องค์นี้นะครับ สวยเก่าแบบนี้เอาแค่ 1,900 แล้วก็เป็นสังกัจจายน์หนึ่งองค์นะครับ สังกัจจายน์ยุคต้นปี 2500 นะครับ หลังลายนิ้วมือเป็นเนื้อดินนะ นี่เป็นหลังอูมหลังเบี้ยนะครับ นี่ สร้างแบบยุคเก่าเลย หลังเบี้ยเห็นไหม หลัง สร้างแบบยุคแรกๆ นะครับ อ่ะ นี่เป็นเนื้อดินนะครับ แบ่งบูชาอันนี้ปกติจะแบ่งอยู่ประมาณ 1,200 ถึง 1,500 เอา 900 พอ บอกเลยคู่นี้เปิดเบาจริง ใครชอบรีบทักเลยครับตรงนี้ หรือถ้ายกคู่เดี๋ยวผมลดพิเศษให้ เอาไป 2,300 รวมส่ง คุ้มไหมครับ โอ้โห ถูกแล้วลดอีก 500 ถ้ายกคู่พี่ๆ เหมือนได้ฟรีหนึ่งองค์อ่ะ <laughs> คู่นี้ไปไวแน่นอนครับ ใครชอบต้องรีบนิดนึงนะครับ ก็สนใจทักตรงนี้เลย ทักไลน์ TUNGFC8 นะครับ หรือดูใต้คอมเมนต์ได้เลย ผมส่งช่องทางการติดต่อไว้แล้ว วันนี้สวัสดีครับ